มา ออกมาไหว้พระ เสียเดยเสียเต้ยเสียเต้ย เสียเต้ยเสียโด อันนี้ของของโดนับแยกเด้ออันนี้เก้าดอกไหว้พระภูมิ กับห้าดอกไหว้ตายายมาตามมา
เก้าดอก
ครับผม เดี๋ยวพี่ต่ายเก็บรูปให้ เต้ยมาเต้ยมาไหว้ด้วยกัน ไปมา
ได้เก้าดอกเก้าดอกได้
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ต่ายพามาเนี่ยแยกไปเลย
อันนี้มันหกดอกมันไม่พอนะพี่
ไหน
ขาดดอกหนึ่งป่ะ สาม หก เจ็ดแปดเก้า
อ่าอันนี้
อันนี้ต้องหกดอกใช่ไหม
ห้าดอกห้าดอก
อันนี้มีอ๋ออันนี้ห้าดอก
ห้าดอก ไป ก็ ของโดจะรอรอป้าก่อนไหม
เดี๋ยวรอป้าด้วยกัน
เอออาจจะเต้ยไปตามแล้วใช่ไหม ได้ทันอันนี้ก็ยังนั่นเลยทันทันไม่ต้องรีบ ของโดอย่าลืมนะเอาทะเบียนบ้านบัตรของพ่อแล้วก็หน้าบัญชีของโดอ่ะ
ครับ ถ่ายมาไหมพี่
ฮะ
ถ่ายถ่ายมาแล้วก็เซ็นสำเนามาพร้อมเลย
ไม่ต้องเอาเปล่าๆมาก่อน
เอาเอา
เอาเอาตัวจริงมาเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ ไอตัวสมุดบัญชีด้วย
สมุดบัญชี
ของของโดอ่ะ
อ๋อ
หน้าเล่มอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้ มามามา เสียเต้ยครับมาไหว้ด้วยกันครับเสียเต้ยครับ
อันนี้แยกนะ
ครับผมห้าดอกให้ตาคุณตาไหว้ก็ได้ส่วนของโดก็มาไหว้พระภูมิ
ตรงนี้ อันนี้ของตาตรงนี้ใช่ไหม
ของตา ฝั่งโน้น ก็ ที่กำลังคุยโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นน้องเต้ยน้องเต้ยคนนี้เคยอยู่กับพี่ต่าย ฮะ เต้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเต้ยพาโดไปรอที่รถเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมดอกไม้ไป ถ่ายรูป อรุณสวัสดิ์ครับกล้วย รถคันนี้เป็นรถของพิชิตเลยทำไมอ่ะ ไอ้ยะหล่อเถอะวะ โอ้ส่งผมนี่ไหม กุญแจอยู่กับพิชิตเดี๋ยวไปขอพิชิตวะ เมย์แยกยิ้มไว้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่ให้ลูกค้าเซ็นใหม่ เมย์ผิดพลาดพี่ให้อภัยได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปต่ายพาลูกค้าถ่ายรูปกัน มีปล่อยของพี่เน็กพี่ต่ายพี่เปิ้ลนะครับ เต้ยเต้ยพี่ต่ายว่าเราถอยรถเข้าร่มนิดหนึ่งได้ไหม เต้ยถอยเต้ยไม่ใช่เจ้าของรถอะขับได้ เต้ยถอยยาวมาเลยก็ได้เต้ย มันจะได้ร่มๆนิดนึง เนี่ยไอ้ไอ้น้องเต้ยเนี่ยเป็นคนชอบแต่งรถเหมือนกันนะ เป็นช่างด้วยพวกรถไถรถเกี่ยวนี่ซ่อมได้หมดอ่ะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ได้เลยอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายกุญแจเดี๋ยวพี่ต่ายไว้ที่รถนะ เดี๋ยวรอถ่ายรูปเสร็จก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวต่ายเอาพวงมาลัยมาให้แล้วก็ ใกล้ๆจะถึงห้าสิบเก้าแล้วก็ค่อยไหว้แล้วก็ออกทีเดียวเลยตอนนี้ถ่ายรูปก่อนครับเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนอันนี้พระอะไรครับเนี่ย หลวงพ่อ
หลวงพ่อทิพย์ค่ะ
หลวงพ่อทิพย์อ๋อวัดไหนครับ
วัดโพธิ์ทองค่ะที่ไฟไหม้อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยวัดบ้านเต้ยอะไรนี่แหละ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวอันนี้มีทั้งหมดกี่คน ยืนฝั่งละสาม ยืนฝั่งละสามนะครับ ด้านซ้ายสามด้านขวาสาม มาเต้ยมามาถ่ายรูปเฮ้ยมา เฮ้ยถ่ายด้วยกัน <laughs> เฮ้ยมาโอซาพาเพื่อนมาออก มามาโอซาพาเพื่อนมาออกรถเออ ไหนๆก็เป็นตัวตั้งตัวตีแล้ว <laughs> ไกลมันครบ ถ่ายด้วยกันครับถ่ายด้วยกัน มา แป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวพี่ต่ายจัดให้ สลอครับเดี๋ยวสลอมายืนตรงนี้อ่าโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับโอเคครับผมขอโทษนะครับตรงนี้ตรงนี้มายืนใกล้ๆเนี่ยคุณตาคุณตามายืนตรงนี้ครับ
รถ
นี่
บางรถ
อืมนี่เราจะได้ไม่บังรถเราเตยเตยเออเตยมายืนตรงนี้ โดดไม่ไกลไปตรงนั้นอ่ะอืมมาเตยตรงนี้ นี่ โอเคครับผมนี่แหละมุมดี เอาเดี๋ยวขอกล้องตัวนี้ก่อน อ่ะ โอเคครับหนึ่งเอ้ยดอกไม้แป๊บหนึ่งเด้อ บังไป อ่ะ อันนี้ก็บังไป อืม อ่ะโอเคครับมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองขออีกรูปนะครับหนึ่งสองรถใหม่ครับกดไลค์แบบนี้ครับ ยิ้มเลยยิ้มเลยครับหนึ่งสองครับขออีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะอันนี้พี่ต่ายมานั่งดูดูทรงๆนี่มันแปลกๆนะลูก ว่าแล้วลืมให้ลูกค้าถือกุญแจ เชิญครับเชิญครับ ดอกไม้มาแล้วครับผมโดครับดอกไม้ครับ โอเคเจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆนะครับ ใครจะไหว้ไหว้ได้เลยไหว้ที่ตัวรถเดี๋ยวไปต่ายถ่ายรูปให้
ตาย ตาย เดี๋ยวแกจะซื้ออีกคันไปเลี้ยงวัว
โอ้โห ได้ได้ครับได้ได้ได้ อันนี้เต้ยรีบกลับไหม ไปคันเดียวกันกับโดไหมหรือว่าคนละคัน เออเดี๋ยว รอส่งลูกค้าก่อนเดี๋ยวค่อยกลับทีหลัง ของโดดูตามดูตาม โทรศัพท์นะครับ เวลาห้าโมงเก้าห้าสิบเก้าเราก็ออกได้เลยห้าสิบสาม
สามแล้ว
เป็นไงรูปสวยไหมครับ
สวยเนาะ เนี่ย โอ้ให้ยิ้มให้ยิ้มเลยต่อเอาแม่ออก
<laughs> สวยครับสวยสวย
จ้าถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อไว้แล้วเดี๋ยวพามาออกเทอร์โบขับเลี้ยงวัว
เออซื้อไว้เลี้ยงวัว
เออวัว
เลี้ยงเลี้ยงวัวกี่ตัวครับ
วัวตั้งเยอะนี่ กูยังมาขุด
กี่ตัวครับ
พากันเลี้ยงเนาะคอกหนึ่งก็เจ็ดแปดตัวอย่างเงี้ยมีแต่แม่ท้องแม่ท้องอ่ะก็มีแต่พี่กลุ่มพี่กลุ่มน้องกันเยอะอยู่
โอ้โหเจ็ดถ้าเจ็ดแปดตัวเจ็ดแปดตัว
จ้ะ พากันอาชีพเลี้ยงวัวกัน
อ๋อ
ทำนาแล้วก็เลี้ยงวัว
โอ้ยรวยสุดก็อาชีพนี้แหละ
นั่นแหละ
ของโดเอาไว้ไว้ข้างในเลยก็ได้ครับที่เป็น
ก็ไปเสียบหน้ารถด้วย
ที่เป็น อ่าเป็นพวงอ่ะโดก็เอาแขวนครับที่เป็นช่อโดก็วางหน้ารถ
เอาเอาเอาแขนข้างหน้าหนึ่งลูกนะ
ครับ อันนี้คือคัดพิเศษพวงใหญ่มาให้เลยนะ ข้างหน้าต่ายไม่แน่ใจว่ามันจะเสียบได้ไหมนะเพราะว่าต่ายเลือกพวงใหญ่มาให้น้องเลย
ยายก็ถ่ายรูปเอาก่อนนะ
อืมเอาถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายช่วยถ่าย เอาไว้ข้างในเอาไว้ข้างในดีกว่าครับ <laughs> มันมันจะถึงบ้านไหมนะ <laughs> นี่เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เสียเตยเสียเตย อะไร อะไรนะ เออว่ะพี่ว่าพี่ลืมอะไรเตยเมื่อกี้
ลืมกุญแจ
เออ
หากล่องมันก็ได้ไปเลย เอออ่ะมาหนึ่งสองสาม
อืมเมื่อกี้ว่าลืมอะไรลืมกุญแจ เอาอีกรอบหนึ่งไหมหรือพอแล้ว มาโดพี่ต่ายขอถ่ายรูปถือกุญแจหน่อย เออนี่นี่อันนี้ได้เหมือนกันอ่ะรูปนี้ก็สวยโอเคครับหนึ่งสองขออีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองรถใหม่กดไลค์ยอดเยี่ยม โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่ายส่งรูปให้เด้ออ่ะถ่ายเล่นได้ครับถ่ายเล่นได้ ไอ้ไอ้น้องเตยมันก็รู้นะว่าเราลืมกุญแจมันก็ไม่ทักไม่ทวง <laughs>
น่าจะถ่าย เขาไม่ถ่ายเขาเขา
อะไร ไม่ถ่ายถ่ายได้นี่เนี่ยเอาเอากุญแจมาถ่าย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกค้าดูรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาถ่าย ถ่ายได้ครับถ่ายได้ อ่าโอเคได้ถ่ายให้ครับหนึ่งสอง กดไลค์ <laughs> อ่ารอบนี้แหละโอเคครับหนึ่งสองขออีกรูปหนึ่ง ครับหนึ่งสองโอเคครับเรียบร้อย โอ้ย คุณป้า นิสัยดีมากมีขอบคุณรถด้วย น่ารักน่ารัก กี่โมงละ
เท่าไหร่โมงแล้วลูก
โดโดกี่โมงแล้วครับ
ห้าเจ็ดแล้ว
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดพี่ต่ายว่าเตรียมขึ้นรถเลยดีกว่าครับถ้าใครจะไปก็ห้าสิบแปดก็สตาร์ทเครื่องห้าสิบเก้าบีบแตรด้วยนะ แล้วของของเต้ยของเต้ยเก่าคันไหน สตาร์ทเลยห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าโดบีบแตรด้วยเด้อสามครั้งเด้อ เต้ยแป๊บหนึ่งอะยืนรอส่งลูกค้าแป๊บหนึ่ง อ่ะมายืนส่งเพื่อนดิ <laughs> เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา อันนี้ไปทำท่อต่อไหมเนี่ย ท่อได้ทำไหมหรือว่าไม่ทำ
ยังยัง
<laughs> ไปเชื่อไปเชื่อไอ้เต้ยมาก <laughs> ฮะ ป้ายป้ายประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวได้ ห้าเก้ายัง
ไม่ได้ถ่ายคันนั้นเหมือนคันนี้เลย
โอ้โหวันนี้รถเข้าศูนย์เยอะมากเตย ไปช่วยเขาหน่อยไป
อย่าเลยพี่
<laughs> โน่นโน่นน้องเตยน้องเตยน้องเตยไปนู่น น้องเตย
สามฉาก
บีบแต่สามครั้งแล้วก็ออกได้เลยครับ เออเอาครับครับดีๆครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆครับรวยๆเฮงๆ ออกได้เลยครับ ถ้ามีอะไรก็โทรหาเดี๋ยวพี่ต่ายจัดการให้ <laughs> ไปไปแล้วไปแล้วไปเดี๋ยวพี่ต่ายทำงานก่อน